สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมา review นะ action figure Batman จากหนังเรื่อง The Batman ของ Matt Reeves นั่นเองนะฮะก็เป็น โรเบิร์ตแพตตินสันนะฮะรับบทเป็นแบทแมนนะอันนี้ผม พอเห็นว่าคลิปที่แล้วเนี่ยผม review ตัวซูเปอร์แมนไปแล้วนะผมก็เลยว่าเอาแบทแมนมา review ต่อแล้วกันนะจริงๆตัวนี้ผมได้มาตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วนะครับก็เป็นงานของค่าย fondjoy เช่นเดิมนะเป็นค่าย ลิขสิทธิ์ถูกต้องนะฮะเป็นแบรนด์จีนนั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นงานของ fondjoy ตัวแรกที่ผมมีนะครับราคาก็อยู่ตอนนั้นอยู่ที่ประมาณ700กว่าบาทเท่าๆกับแบทแมนเนี่ยเฮ้ยแต่ว่าตัวนี้ผมเอาแบบที่มันมีหัว ของโรเบิร์ตแพตตินสันนะคือหัวของแบทแมนแบบไม่ใส่หมวก เพิ่มขึ้นมาอีก1อันนะมันก็จะอยู่ที่ประมาณ900กว่าบาทมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ สินค้าเอาไว้ใน ใต้คลิปแล้วกันนะฮะก็ใครสนใจก็ไปกดสั่งได้นะครับถือว่าเป็นการ ช่วยสนับสนุนช่องผมในอีกช่องทางนึงนะฮะก็ มาดูกันที่ ตัว กล่องก่อนนะครับนี่ตัวกล่องเขาก็ผมชอบนะครับกล่องที่เขาดีไซน์มาแบบนี้นะฮะเพราะว่าอะไรมันเล็กกระทัดรัดแล้วก็มันผมชอบกล่องที่เป็นกล่องทึบอะ กล่องที่ไม่ใช่แบบเป็นใสๆแล้วเห็นสินค้าข้างในเลยนะครับมันก็จะเป็นกล่อง ทึบๆแบบนี้เหมือนกับมันดู art box มันสวยดีนะฮะก็เป็น art เหมือนกับโปสเตอร์หนังนะครับแล้วก็มีชื่อนะครับตัวชื่อ แบทแมนเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนูนๆด้วยนะ ตัวพื้นกล่องก็จะเป็นสีแบบ ด้านๆนะครับมีเงาๆนิดๆนะกึ่งเรียกว่ากึ่งเงากึ่งด้านแล้วกันนะสเกล1:9นะครับสเกล1:9ก็สูงประมาณ 18-19 เซนได้นะครับตัว figure อันนี้ก็เป็นด้านข้างนะครับสวยนะครับจริงๆนะผมชอบกล่องแบบนี้จริงๆนะมันเหมือนกล่องของงาน figure ไอรอนแมนของงานของค่าย ZD Toy นั่นเองครับ แต่ว่า ZD Toy เนี่ยเขาจะทำแต่ งานของ Marvel เนาะแต่ว่า fondjoy เนี่ยเขาทำของ DC นะครับออกมาหลายตัวแล้วนะฮะอย่างที่ผมเคยพูดไว้ในคลิปที่แล้วนะโดยเฉพาะตัว Batman เนี่ยน่าจะมีเกือบครบแล้วแหละที่เป็นฉบับ Movie นะครับเดี๋ยวผมจะไปตามเก็บไอ้ Batman ของ เบน แอฟเฟล็กอีกทีหนึ่งนะฮะอันนี้ก็เป็นด้านหลังนะเขาโชว์ตัวสินค้านะครับ วัสดุนะฮะก็จะเป็นพลาสติก ABS แล้วก็ PVC นั่นเองนะครับผสมกันไปในแต่ละส่วนนะครับเปิดกล่องมาก็จะพบกับแบทแมนแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ แกะออกมาได้เลยนะครับนี่อันนี้มีหัวที่ผมบอกนะฮะเป็นหัวที่เขา แถมเสริมออกมานะครับ เดี๋ยวค่อยแกะให้ดูนะครับ เนี่ยด้านในมันจะเป็นกล่อง2ชั้นแบบนี้นะก็จะมีทั้งตัวฟิกแล้วก็ตัว อุปกรณ์เสริมต่างๆครับ ก็มาแกะดูกันเลยนะฮะ จะบอกว่า Batman เวอร์ชัน2022 เนาะ เวอร์ชันของโรเบิร์ตแพตตินสันเนี่ย ผมค่อนข้างที่จะชอบตัวหนังนะฮะ หนังมันดู คือถ้าคุณคิดว่า เวอร์ชันของ คริสเตียนเบลของผู้กำกับโนแลนนะคริสโตเฟอร์โนแลนว่ามันดู dark แล้วนะ ผมว่า อันนี้แม่งอึมครึม ขนาดว่ามาแค่ภาคแรกนะฮะรู้สึกว่ามันแบบ โอ้โหบรรยากาศมันหม่นหมองอึมครึมมากๆนะฮะ แบบแม่ง real แบบ real จัดเลยอะคือของโนแลนยังมีความเป็นเขาเรียกว่ายังมีความเป็น comic การ์ตูนฮีโร่อยู่บ้างนะ แต่เรื่องนี้แม่งเลี้ยวเลียวนะครับ ก็รอภาค2กันต่อไปนะ มาให้ดูที่ตัว figure ก่อนนะครับ ตัว figure นี่ปากแม่งหลุดแล้ว ให้ดูตัวรายละเอียดก่อนละกันนะฮะ รายละเอียด detail นะครับ การปั้นนะครับมาเริ่มมาที่ ด้านหัวก่อนนะครับ นี่ด้านหัวกล้องไม่โฟกัสนะฮะ ส่วนหัวนะครับ ผมว่าเขาปั้นส่วนหน้ามาได้ ค่อนข้างดีเลยนะครับ จริงๆ ถ้าเห็นด้วยตาเปล่าจะรู้ว่ามัน ดูดีนะครับ ผมเคยมีงานของแม็กฟาเรนนะ อันนั้นบอกเลยว่า ปั้นหน้าไม่เหมือนนะ แล้วก็ paint ตาแบบลอยๆนะครับอันนี้ดีกว่าแม็กฟาเรนเยอะเลยอะพอจับแม็กฟาเรนแล้วมาเห็นของ fondjoy แล้วแม่งคนละเรื่องนะฮะในส่วนของตัว หน้าตานะครับนี่ให้ดูแววตานะครับ ใช่ไหม แววตาแม่งได้อารมณ์แบบ batman สุดๆอะคือแววตาแบบจริงจังนะฮะตาขวางเลยนะ ส่วนคางส่วนปากก็ปั้นสวยนะครับ ลงสีดีนะครับ ลงสีดี ตรงส่วนปากมันถอดได้นะ มันจะมีชิ้นส่วนปากอีกแบบหนึ่งมาให้นะแล้วผมว่าปากมันหลุดง่ายไปนิดนึงนะฮะ ง่ายไปสักนิดหนึ่งแล้วก็มาดู นี่นะ ให้มาดู detail เนี่ยตรงส่วน รอยเย็บ ตะเข็บบนหน้ากากเห็นไหม โอ้โหผมว่าแม่งเป็นแบบ ละเอียดอะเป็นจุดๆอะ เขาปั้นมาดีนะ แล้วมันก็จะเหมือนมีรอย damage ที่หน้ากากอยู่ด้วยนะครับเห็นไหม ตรงคิ้วตรงจมูกเนี่ย ผมว่าแม่งเจ๋งอะ นี่นะครับ ดูที่ตัวชุดเกราะนะฮะ ชุดเกราะเห็นไหมครับมันจะมีหมุดๆลอยๆยับๆมีร่องมีอะไรผมว่าเขาปั้นส่วนตัวก็ดีโอเคนะ รูปร่างสมส่วนนะครับ ไม่ดูแบบ บึกบึนหรือล่ำเกินไปคือมันเหมือนในหนังเลยอะผมว่าง่ายๆ นี่นะครับ นี่ดูหัวไหล่เกราะไหล่นะครับ ชุด batman มันเป็นเหมือนชุดแบบ tactical suit นะฮะนี่ เป็นชุดแบบ คือเน้นใช้งานเนี่ยแม่ง คือเท่ด้วยนะ แล้วก็ในหนังมันก็ใช้งานที่ดีด้วยเนี่ยตรงเนี้ยเขา paint มาดีนะฮะ ผมเคยมีงานของแม็กฟาเรนนะไอ้ตรงส่วนเนี้ยแม่ง paint โคตรห่วยเลยอันนี้เขา paint ดีๆนะครับนี่เว้ย paint สีมาแบบค่อนข้างจะละเอียดแล้วก็เป็นสีเงิน นี่นะฮะให้ดูมือนี่มือมีมือรายละเอียดดีจริงๆครับนี่ดูช่วงเข็มขัดเห็นไหม อันนี้เขาบอกเขา paint มาดีอ่ะ ไม่ได้เอาของแม็กฟาเรนมาเทียบให้ดูนะฮะ นี่ดูกับ paint กระโปรงกระเป๋ารอยยับดูกางเกงนะฮะนี่ ดูร่องรอยนะครับ สี ลงสีมาดีนะแทบจะไม่มี อะไรเลื่อนๆให้ผมเห็นเลยนะฮะ โทนสีมันไม่มีอะไรมากนะก็มีสีเทาแล้วก็สีดำนะครับหลักๆเพราะชุดเกราะ นี่นะครับแต่ถ้าดูในกล้องมันจะออกดูแบบเหมือนเขียวๆเนาะแต่จริงๆแล้วมันเข้มกว่านะครับดูของจริงมันจะสวยกว่านะ อย่างนี้ในกล้องในคลิปอาจจะดูสว่างไปนะครับ นี่ครับดูกางเกงนะฮะ ดู texture มันถือว่า สุดนะในราคาแบบนี้ผมว่าแม่งสุดอะ ใคร จะชอบไม่ชอบยังไงก็แล้วแต่นะครับนี่แต่ผมส่วนตัวผมชอบนะฮะ แล้วก็ผ้าคลุมนะเป็นผ้า ร่มนะเป็นผ้าร่มว่ะ มันเหมือนยาง เนี่ยมันเป็นผ้าร่มแบบนี้ผมอธิบายไม่ถูกอ่ะ มันจะมันๆหน่อยแล้วก็มีการ ฝังลวดไว้ข้างในนะครับทำให้เราแบบดัดงอได้นะครับ ดัดงอทำตรงทำท่าอะไรต่างๆได้นะครับ ก็มาดูกันที่จุดขยับนะฮะนี่จุดขยับมาเริ่มที่ส่วนหัวนะครับมัน เนี่ยเห็นไหมมันวอร์มหลุดมันเงยขึ้นได้เงยลงนะฮะแต่ว่า เก็บก่อน เดี๋ยวหลุดอีกอันนี้ดีกว่ามันเงยได้นะแต่มันเงยได้ไม่เยอะนะครับมันจะไม่เหมือนกับตัว ซูเปอร์แมนเนาะมันติดอันนี้มันติดเกราะมันซูเปอร์แมนมันจะอิสระหมุนได้รอบเลยนะครับแล้วก็ ช่วง อกนะฮะช่วงอก หมุนได้นะครับจริงหมุนได้รอบนะนี่สุดยอดเลย แต่อาจจะดูหลวมๆไปหน่อย มันก็แอนได้นะครับ แอนแบบนี้ได้นี่ ช่วงอกช่วงเอว เอวก็หมุนได้นะครับ ได้รอบเลยหมุนแล้วก็เป็นแบบนี้เลยนะหมุนแล้วก็หลุดเลย โอ้ เวรกรรมจริงนะ แล้วก็แขนนะครับ แขนก็โอเคนะอาจจะติดเกาะหัวไหล่นิดหน่อยนะแต่มันก็ถือว่า ทำได้นะครับทำท่าคือผมว่ามันพอสมควรกับการจัดท่าที่เราต้องการได้แหละ อาจจะไม่แบบ สุดๆอะไรแบบนี้แล้วก็มันมีข้อต่อเขาเรียกข้อต่ออะไร butterfly joint ใช่ไหมเห็นปะ มันจะมีข้างในไหล่อะ มันจะมีอีกเป็นชั้นๆแบบเนี้ย เนี่ย มันจะทำให้แบบ ขยับได้มากกว่าบอลจอยชั้นเดียวมันเป็นเหมือนข้อต่อ2ชั้นข้างในนะครับ ฝังอยู่ แล้วอีกอย่างนึงที่ผมชอบนะไอ้งานค่ายเนี่ยเขา ซ่อนข้อต่อมาดีนะครับมันจะไม่เหมือนกับแม็กฟาเรนที่แบบ มันจะดูเป็นของเล่นมากกว่าแม็กฟาเรนมันจะฝังแบบ จะเห็นนะผมอธิบายไม่ถูกอ่ะมันจะเห็นเลยว่ามันฝังอะไรมาฝังข้อต่อมาแต่เนี้ยมันดูกลืน ไปกับตัวงานนะครับ มือก็หมุนได้รอบนะฮะ มีข้อต่อแบบนี้นี่ แต่ผมเสียวหลุดนะผมจะบอกให้ว่าครั้งแรกที่ผมซื้อมาเนี่ย เหมือนมันจะเป็นงานแรกๆของค่ายนี้ด้วยแหละแม่งหลุดง่ายมากตัวเนี้ย มีหลายส่วนที่หลุดทั้งมือทั้ง ต้นขานะครับแล้วก็ข้อเท้าเนี่ยผมแม่งหลุด คือจัดท่านี่หลุดแน่นอนผมก็เลยไปซื้อน้ำยาแก้หลวมมานะครับแล้วก็มันช่วยได้เยอะเลยนะฮะ นี่แล้วก็ขานะครับ ขาก็ยกได้ประมาณหนึ่งนะเพราะว่ามันติดเข็มขัด มันก็แบะได้นะครับนี่แบะได้ หัวเข่านะครับหัวเข่างอได้สุดนะครับเพราะไม่มีอะไรมาขวาง ข้อต่อแน่นดีนะครับแน่นดีส่วนหัวเข่า ส่วนข้อเท้าที่เคยเป็นปัญหาของผมนะที่แม่งหลุด ใช้น้ำยาแก้หลวมแล้วก็โอเค ปลายเท้าก็งอได้นะครับ แล้วก็ส่วนต้นขาเนี่ยมันดึงได้ใช่ไหมมันดึงเป็นเนี่ย2 สเต็ป โดยรวมแล้วก็ ข้อต่อผมค่อนข้าง โอเคนะครับกับจุดขยับที่เขาให้มาถ้าไม่ติดว่ามันหลุดนะฮะก็แต่ที่ผมได้ข่าวมาคือตัวสินค้าล็อตหลังๆเนี่ย เหมือนเขาแก้ จุดขยับให้มันดีขึ้นแล้วนะมันจะไม่หลุดง่ายเหมือนงานของผมนะผมได้มาเป็นล็อตแรกแล้วนะ แล้วก็มาดูกันที่ ตัวของแถมนะครับ ไม่ใช่ของแถมหรอกมันก็คิดเงินมาแหละก็มีฐานนะครับฐานก็เหมือนกับตัว ซูเปอร์แมนเลยนะครับเป็นโลโก้ batman ก็มีเสียบไปแบบนี้นะฮะ แล้วก็จะมีปาก อีกแบบหนึ่งนะเป็นปากแบบกัดฟันกัดกรามนะฮะนี่ กรามเข้ามา ใส่ก็ง่ายๆนะครับดึงของเก่าออก หรือบางทีมันอาจจะหลุดเองก็ได้นะครับของเก่า ก็ของใหม่ใส่ไป นี่ใส่ปากแบบนี้จะดูแบบเฮ้ยเห็นไหม ดู ดุดันขึ้นนะฮะเห็นไหม อีฉันแค้นเหลือเกินอารมณ์ประมาณนี้นะครับบรูซเวน แล้วก็มีปืนนะฮะ มีปืนที่ยิงสลิงนะครับก็เอาไว้มีใส่ที่ซองได้ครับมีซองปืนที่ขานะครับ แล้วก็มีมือนะครับมีมือให้2คู่นะครับมีมือแบบถือปืน มีมือแบบ ถือ มันจะมีถือ อันนี้จะเป็นพลุเนาะเป็นพลุ flare ในเรื่องมันใช้ป่ะ เนี่ยคือแบบเนี้ย น่าจะใช่นะ ถ้าผมไม่มั่วนะครับ แล้วก็เป็นมือแบบ มือแบเนี่ยมือแบแบอย่างเงี้ยอ๋อ มือแบมาให้สองข้างนะครับนี่ แล้วก็มี เป็น ไออาวุธที่มันอยู่ที่ ตัวปืนที่อยู่บนหน้าอกอ่ะที่มันแกะออกได้นะครับ แล้วก็มีเกราะหน้าอกแบบ damage นะฮะในเรื่องนี้มีฉากที่ถูกยิง อัดหน้าอกใช่ไหม ก็ถอดออกได้นะครับ ถอดออกก็ไม่ยากไม่ง่ายเกินไปนะแล้วก็ไม่หลุดตัวผ้าคลุมนะฮะเขา ฝังมาเลยนะครับ ไม่สามารถมันไม่ได้ออกแบบมาให้ถอด ได้ถอดเข้าถอดออกได้นะครับแต่คิดว่าถ้าใครมีฝีมือ DIY อยากจะเปลี่ยนผ้าคลุมก็น่าจะทำได้แหละ มันไม่ได้ออกมาซับซ้อนอะไรนะมันแค่คลุมช่วงนี้เฉยๆแล้วก็เหมือนเอายึดไว้ตรงหน้าอกที่เกาะติดทับอยู่อันนี้เป็นเกราะ โดยรวมผมค่อนข้าง ชอบ batman ผมว้าวมากเลยผมบอกงี้ดีกว่า ครั้งแรกที่ผมจับ ผมว้าวมากทั้งตัว วัสดุ ทั้ง การดีไซน์นะครับติดแค่อย่างเดียวก็คือ ข้อต่อหลุดอันนี้ผมให้เป็นข้อเสียของตัวที่ผมได้มาเลยนะครับ ข้อต่อหลุดง่ายนะครับนอกนั้นผมให้ดีหมดดีจริงๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะจัดท่า เดี๋ยวผมถอดหัวให้ดูกันดีกว่า หัวที่ผมบอกนะหัวมันมี2แบบ อันนี้เป็นหัว แบบอีโมนะครับเบ้าตาดำก็คือหัวที่แบบ ถอดหน้ากากออก เขาจะเบ้าตาดำๆหน่อย การลงสีการเพ้นหน้าผมว่าโอเคนะครับในระดับนี้ถ้าใครมีฝีมือจะไปเพิ่ม detail ก็ได้นะครับนี่แต่โดยรวมแล้วมันดูไม่น่าเกลียดนะดูแล้วเราก็ดูออกว่าเป็น โรเบิร์ตแพตตินสันนะครับนี่เวอร์ชันแบบไม่ได้นอนนะดู Netflix ข้ามวันข้ามคืน ก็เวอร์ชันอีกหัวหนึ่งที่ผมได้มาเพราะที่ผมบอกว่าผมสั่งแบบหัวเสริมไปเนาะ ก็จะเป็นนี่นะหัวแบบหน้าใส หัวหน้าหล่อ อันนี้ก็โอเคนะครับ detail ผมจะถอดให้ดูแล้วกันนี่ผมถอดไปแล้วเดี๋ยวผมจะเอา หัวหน้าใสเสียบไปมันก็จะมี ball joint มาแบบนี้นะฮะ เสียบไปก็ค่อนข้างที่จะ ยัด บิดหน่อยนะฮะ ประมาณนี้นะครับ ก็ จริงๆผมเอาตัวธรรมดาก็ได้นะผม ไม่ค่อยได้แบบมาถอดเข้าถอดออกอะไรสักเท่าไหร่หรอก หัวเดิมมันจะใส่ง่ายกว่านะครับ นี่จะตั้งท่ายืนให้ดูแล้วกันนะฮะนี่ ตั้งท่ายืนเท่ๆ X ให้ดูนะครับ อาจจะเป็นการรีวิวที่ ไม่ได้แบบ ละเอียดอะไรมากนะครับ อยากจะเน้นที่ให้ดูที่ตัว เนื้องานมากกว่านะครับ คือผมเป็นคนชอบรายละเอียด จุดขยับนี่คือ ผมไม่ค่อยเท่าไหร่นะเพราะคิดว่ามันก็ ผมไม่ค่อยได้จัดท่าอะไรพิสดารแล้วแต่ยอมรับว่าตัวเนี้ยตอนที่ได้มาครั้งแรกเนี่ย จัดท่าแบบถ่ายรูปสนุกมากๆนะครับแต่ผมไม่ได้เอาวางตั้งโชว์เลย พอ จัดเสร็จอะไรเสร็จผมก็เก็บ นี่ครับผ้าคลุม นี่ผ้าคลุมคุณสามารถดัด จะเป็นอิสระได้นะครับนี่ จะเป็นแบบเหมือนลมพัดในหนังก็ได้ โอ้โคตรเท่อะ นี่แบบนี้ได้นะครับ มันอาจจะไม่ได้แข็งแบบ เหมือนลวด ที่เราไว้ใช้ตามบ้านนะฮะ แต่ว่ามันก็ถือว่าโอเคเลย นี่ได้อารมณ์ว่ะยืนได้ด้วยตัวเองนะครับ ยืนได้ด้วยตัวเองเห็นไหมโคตรเจ๋งอ่ะก็ ผมบอกว่าเป็นอีกงานหนึ่งที่ น่าซื้อเก็บนะถ้าคุณเป็นคนชอบ เก็บ action figure นะครับหนังฮีโร่ ของฝั่งตะวันตกนะฮะผมว่าตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่ ถ้าเกิด คุณอยากลองงานจีนนะครับเป็นงานลิขสิทธิ์เนี่ยผมแนะนำในราคาเบาๆนะไม่ถึง 1,000 นะครับ คุณก็ได้แบบ action figure สวยๆไว้ประดับชั้นวางโมเดลของคุณแล้วนะฮะ นี่นะครับผมบอกเลยว่าตัวนี้ คุ้มค่าคุ้มราคานะครับผม แนะนำนะเอาไว้วางคู่กับตัวซูเปอร์แมนนะผมว่าแม่งเจ๋งโคตรอ่ะ ก็คลิปนี้น่าจะเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะถ้าใคร มีอะไรเพิ่มเติมแล้วก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับก็ขออภัยนะครับถ้าเกิดผม review ไม่ถูกใจหรือว่าไม่ละเอียดสักเท่าไหร่นะครับหรือมีอะไรผิดพลาดก็ ขออภัยด้วยแล้วกันนะคลิปนี้ก็ขอบคุณครับที่รับชมแล้วก็สวัสดีครับผม